สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีมังกรหรือลัคนามังกร ในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ การทำนายก็เป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น และสถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนรักนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้ในหลายๆคน ชาวราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้าง จะสิ้นปีแล้วความรักของคุณจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหม เราก็มาดูภาพไพ่กันเลย ไพ่ใบแรกของคุณ The Sun นะคะ 4ถ้วย The World 5ดาบ 10ถ้วย 4ไม้เท้า 6เหรียญ 2ไม้เท้า 2ถ้วย แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณได้10เหรียญนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกมองว่าแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยนะคะ เป็นอะไรที่ดีเวอร์หวานแหววเลยนะคะ ความรักของคุณโรแมนติกนะคะ มีความสุขสดใสนะคะ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะ มีความอบอุ่น มีความเข้าใจ มีความห่วงใยซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ หรือคนโสดก็มีโอกาสพบเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงในเร็ววันนี้นะคะ ถือว่าค่อนข้างดี หรือบางคนมีเกณฑ์การตั้งครรภ์ มีการวางแผน มีเป้าหมายที่ดีในชีวิตร่วมกันในอนาคตนะคะ บางคนมีโอกาสมีบุตร หรือว่ามีการวางแผนเอาไว้จะมีลูกสักคนสองคนก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ถือว่าความรักของคุณในช่วงนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าไพ่เดอะซันเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ ใครๆก็อยากได้นะคะ เป็นไพ่แห่งแสงสว่างนะคะ ทุกอย่างลงตัวหมดนะ แต่อันเนี้ยมาดูซิไพ่ดีแล้วก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะ มาดูอุปสรรคปัญหาซิว่ามีไหม บางว่ามีนะคะ แต่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ เป็นเรื่องเข้าใจผิดหรือว่าต่างคนต่างอาจจะเบื่อเบื่อหน่ายๆกันก็ได้นะคะ บางคนอาจจะเบื่อเบื่ออยากๆนะ อยากอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ เก็บเนื้อเก็บตัว เก็บความรู้สึกนะคะ บางคนอยู่ด้วยกันอาจจะนิ่งเฉยยินชานะคะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยคุยกัน เข้าใกล้กันไม่ค่อยได้นะคะ ต่างคนต่างฝ่ายก็เลยหันหลังให้กันนะคะ เหมือนกับว่านิ่งเฉยเย็นชาใส่กันน่ะ อยากจะอยู่เงียบๆมากกว่านะคะ เหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่ดีนะ อันนู้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ใช่ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจ แม้จะหายใจก็ยังผิดนะคะ คุณก็เลยคิดว่าอยากจะอยู่เงียบๆมากกว่านะ นี่คือปัญหานะคะ มีอะไรก็ไม่ค่อยหันหน้าคุยกันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ ส่วนทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้อยากจะมีความรักที่เพอร์เฟกต์สมบูรณ์แบบนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในความรักและคู่ชีวิตนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The World นะ หรือบางคนอาจจะมีคู่อยู่ห่างไกลทางไกลนะคะ ก็อยากให้เขาไปมาหาสู่กับคุณ หรือว่ามาพบเจอกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางระยะห่างระยะเวลาหรือภาษาที่ไม่เข้าใจกันนะคะ คุณก็เลยอยากให้ความสัมพันธ์กลับมาแน่นแฟ้นนะคะ หรือบางคู่บางคนที่คบหาดูใจกันอยู่หรือว่าอยู่ด้วยกันก็อยากมีความรักที่สมบูรณ์แบบ perfect 100% นะคะนี่คือความคิดของคุณส่วนอดีตที่ผ่านมาเป็นเช่นไรมองว่ามีปัญหามากมายเข้ามาถาโถมนะคะเหมือนกับว่าอาจจะมีภาระรับผิดชอบทำแต่งานทำแต่งานนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะสามีภรรยาก็ไม่ค่อยคุยกันนะคะต่างคนต่างทำงาน ไม่มีเวลาหยุดพักอยู่ด้วยกันหรือว่าไม่มีเวลาให้กันนะคะไม่ค่อยเอาอกเอาใจซึ่งกันและกันเท่าไหร่ก็เลยกลายเป็นปัญหาหรือมีภาระรับผิดชอบต่างคนต่าง ไม่เข้าใจกันนะคะการเอารัดเอาเปรียบต่างๆก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือต่างฝ่ายต่างอาจจะเห็นแก่ตัวก็ได้นะภาพไพ่5ดาบนะคะเหมือนกับว่า บางคนอาจจะหนีปัญหาทิ้งปัญหานะคะทิ้งภาระรับผิดชอบให้อีกฝ่าย เป็นผู้รับฝ่ายเดียวนะคะก็เลยกลายเป็นปัญหาสำหรับอดีตที่ผ่านมาไม่ค่อยมีความสุขนะคะมีความทุกข์ในใจแล้วก็มีความไม่สบายใจเกิดขึ้นในชีวิตคู่ชีวิตความรักนะคะส่วนสิ่งที่คุณต้องการแฮปปี้มีความสุขหวานแหววนะคะเห็นไหมมองตากันหวานเยิ้มมีความเข้าใจนะคะอยากอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกมีความ อบอุ่นสุขใจนะคะ เหมือนกับว่า อยากอยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณต้องการอ่ะอยากต้องการมีเวลาให้กัน เข้าใกล้กันนะคะเหมือนกับว่าคุณอยู่กับคู่คุณก็รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ ไม่อยากขาดเขาไปไหนอ่ะขาดเธอก็ขาดใจนะคะอยากจะให้เขาอยู่ใกล้ๆมากกว่านะ ส่วนด้านอนาคตนะคะ มองว่ามีข่าวดีมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นมีการเฉลิมฉลองมีสิ่งที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะคะสี่ไม้เท้าหมายถึงการแต่งงานมั่นหมายใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันหรือบางคนมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดีต่อกันนะคะมีโอกาสทองเข้ามานะคะ มีการมองอนาคตร่วมกันระหว่างคนสองคนนะคะถือว่าอนาคตค่อนข้างดีนะแฮปปี้มีความสุข ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวมือที่สามหรือว่าคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ ที่เหมือนกับว่ามีคนเข้ามาวุ่นวายอ่ะ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณสอดรู้สอดเห็นนะคะว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรอยู่ดีมีความสุขมากน้อยแค่ไหนนะคะเหมือนกับว่าอาจจะเป็นคนรอบข้างพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงบริวารหรือว่ามือที่สามนะคะ เข้ามาก้าวก่ายในชีวิตหรือว่ามาแทรกแซงความรักของคุณนะคะให้มีปัญหาระหองระแหงบาดหมางใจกันหรือว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ ในบางครั้ง เรื่องบางเรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนคุณก็อยากมีเวลาเป็นส่วนตัวบ้างนะคะไม่อยากให้คนอื่นมาวุ่นวายมากนักนะนี่คือสิ่งที่คุณกลัวนะคะ กลัวความวุ่นวายแล้วก็ทำให้ลำบากใจนะคะระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะ ส่วนสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้นะคะสิ่งที่วางแผนเอาไว้ก็คือมีเป้าหมายที่แท้จริงซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าได้ไพ่สองไม้เท้าหมายถึงมีเป้าหมายที่ดีต่อกันนะ แล้วก็จะอยู่เป็นคู่กันตลอดไปนะคะไม่ทิ้งกันในวันที่ลำบากไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขก็ยังเลือกที่จะรักและก็อยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะคะนี่คือสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้ถือว่ามีความชัดเจนในความรักที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีความมั่นคงนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หวังว่าคนนี้คือคนที่ใช่แล้วก็เป็นคู่แท้ของคุณนะคะไพ่สองถ้วยหมายถึงไพ่เนื้อคู่กันนะคะถือว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตแล้วนะคะให้คุณและเขาคนนั้น มาเป็นคู่บุญซึ่งกันและกันนะคะมีศีลเสมอกันนะ ได้อยู่เคียงข้างกันนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้หรือว่าคนที่มีปัญหากันไปก็อยากจะกลับมาปรับความเข้าใจรีเทิร์นคืนดีนะคะ ส่วนสิ่งที่ได้รับนะคะแน่นอนมีความสุข happy มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ เป็นไพ่ การอยู่ด้วยกันนะคะเป็นคู่เป็นครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกมีความสุขสุขสันต์นะคะ มีวันสว่างเกี่ยวกับความรักของคุณค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะคะ ต่างคนต่างก็มีความอบอุ่นใจเมื่ออยู่ใกล้กันนะคะถือว่าใช้ได้นะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของคนโสดคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ ในช่วงนี้ถือว่าค่อนข้าง ดีมากๆเลยนะคะขอให้รักษาความรักความสัมพันธ์ที่ดีนี้เอาไว้ตลอดไปนะคะมีความมั่นคงยั่งยืนยาวนานตลอดไปนะคะ ยังไงแม่หมอก็ดีใจด้วยแล้วก็ยินดีด้วยนะคะเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้แต่อันเนี้ยเรามาดูซิคนโสดล่ะคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายที่ยังไม่เจอใครนะคะอยากมีคนรู้ใจเข้ามานะจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะไพ่พื้นฐานถือว่าดีแล้วนะคะ happy มีความสุขมีความสมหวังแต่อันเนี้ยเราก็มาลุ้นกันสำหรับคนโสดนะคะว่าจะมีโอกาสที่ดีไหมและจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ได้เด็กถือถ้วยนะคะ จัติก Magician นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆสำหรับคนโสดนะคะ มองว่าจะพบเจอคนที่มีความเป็นธรรมมีความยุติธรรมมั่นคงซื่อตรงในความรักเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารมีความผูกพันซึ่งกันและกันอย่างแน่นแฟ้นคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้มองว่าเป็นคนมีเสน่ห์มีคนมาหยิบยื่นความรักที่ดีให้กับคุณมากหน้าหลายตานะคะ แล้วก็มีโอกาสแต่งงานมั่นหมายเกิดขึ้นก็ได้นะคะ และบางคนอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่ารักต่างวัยนะคะเป็นคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ที่จะเข้ามานะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็มาดูซิไพ่สรุปเกี่ยวกับความรักของคุณไพ่ออราเคิลนะคะคำแนะนำคำเตือนที่ต้องระวังนะคะ กับปัญหาที่เกิดขึ้นในหลายคนที่ผ่านมานะคะ หรือว่าจะมีอะไรที่ เป็นไพ่ทางออกเกี่ยวกับความรักของคุณสำหรับบางคนที่มีปัญหานะคะ หรือว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เราก็มาดูไพ่สรุปกันเลยนะคะ ไพ่ออราเคิลนะคะไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าในหลายคนความรักของคุณน่ะที่มีปัญหากันไปคล้ายๆว่า เป็นฟางเส้นสุดท้ายนะคะ คล้ายๆเชือกใกล้จะขาดเต็มที่แล้วอะ เหลืออีกนิดเดียวก็จะขาดแล้วอะ คุณและคนรักก็พยายามประคับประคองความรักในครั้งนี้เต็มที่เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เชือกขาดนะ ให้ความรักนั้นอยู่ต่อได้นะคะ เพราะว่าในหลายคนความสัมพันธ์เหมือนกับว่าสั่นคลอนเต็มทีนะคะ ไม่ค่อยมั่นคง ไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยมีความมั่นคง แล้วก็ยังหาความแน่นอนไม่ได้ คล้ายๆเชือกใกล้จะขาดนะคะ แต่คุณก็พยายามประคับประคองเต็มที่นะ เพราะว่าบางคนน่ะ ถ้ามีปัญหากันก็นอนหันหลังให้กัน ถึงจะอยู่ด้วยกันนอนเตียงเดียวกัน แต่ก็เหมือนกับว่าไม่ค่อยถูกใจอ่ะ หันหลังให้กันนะคะ เห็นไหม มันอีกฝ่ายอ่ะ ไม่พอใจหันหลังให้กันน่ะ ก็มีความเป็นไปได้ว่าคุณและคนรักอาจจะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ หรือบางคนอาจจะทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้ลูกอะ ยังไงก็ต้อง มีความผูกพันเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ รักษาสถานะความเป็นครอบครัวเอาไว้อะ บางคนก็ทนอยู่อยู่ทนเพื่อลูกนะคะ เพื่อให้ลูกได้มีความอบอุ่นในครอบครัว มีพ่อมีแม่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะ และคำแนะนำก็อยากให้คุณและคู่ครอบครัวไปทำบุญตักบาตรร่วมกันบ่อยๆนะ เพื่อจะได้ปัญหาต่างๆจะได้คลี่คลายได้ด้วยดีนะคะ ขอให้บุญกุศลช่วยนำพาสิ่งดีๆมาให้คุณแล้วก็คู่นะคะ แล้วก็ขอให้มีเป้าหมายที่ดีต่อกันตลอดไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันบ้าง แต่ถ้า ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยคิดค่อยทำปัญหาต่างๆก็สามารถ ไปได้ดีนะคะ และก็จะมีเป้าหมายร่วมกันเป็นอย่างดีนะ ขอให้หมั่นทำบุญทำกุศลร่วมกันนะคะ ตักบาตรตอนเช้าๆนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตดีๆว่าขอให้มีคู่ที่แท้จริง หรือว่ามีความรักดีๆเข้ามานะคะ หรือบางคน อาจจะแอบรักเขาข้างเดียวสำหรับคนโสดนะคะ รักคนที่มีเจ้าของอกหักผิดหวังอะ ไปรักเขานะคะ เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้ คุณก็เลยเหมือนกับว่าเสียใจนะคะ หมดอะไรตายอยากอะไม่อยากเปิดใจนะคะ เหมือนกับว่าไปรักเขา ข้างเดียวเหมือน ข้าวเหนียวนึ่งน้ำท่วมไม่ถึงแห้งแงแก่นะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่าน้อยอกน้อยใจหมดอะไรตายอยากเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้ ถึงแม้ว่ามีความรักที่ดีมายื่นให้คุณก็ไม่อยากรับนะคะ ยังไงก็แนะนำว่าให้เปิดอกเปิดใจให้สบายๆนะคะ เห็นไหม เปิดอกเปิดใจให้กว้างๆนะคะ คุณยังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ และสุดท้ายแล้วมองว่า ความรักของคุณจะเป็นหนึ่งเดียว จะพบเจอรักเดียวใจเดียว จะมีคน มามอบความรักที่ดีให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าพบชัยชนะที่ยิ่งใหญ่เกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอกหักผิดหวัง นั่งอ่อนอกอ่อนใจนะคะ เห็นไหมไม่ยอมทำอะไรเลยนะคะ นั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่กับความทุกข์นะคะ ไม่ยอมปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเสรีภาพนะ คุณก็ได้แต่จมปักอยู่กับความทุกข์อย่างนั้นนะคะ ยังไงขอให้คุณลุกขึ้นสู้นะคะ คุณต้องสู้เพื่อตัวเองนะคะ เพื่อวันที่ดีในวันข้างหน้า เพราะว่าประตูเปิดออกแล้วเห็นไหมมีแสงสว่างรอคุณอยู่นะคะ ประตูเปิดออกนั่นก็หมายความว่าปัญหาต่างๆ สามารถคลี่คลายได้ แล้วก็จะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็จะมีคนมามอบความรักของคุณถึงที่ถึงบ้านนะคะ มาเคาะประตูดังก๊อกก๊อกเลยนะคะ คุณก็เปิดกว้างเลยนะคะ เห็นไหมเหมือนกับว่าจะมีคนนำทรัพย์สินของมีค่าของขวัญของฝากมาให้คุณถึงบ้าน จะมาบอกรักคุณถึงที่ ถึงบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ คุณยังมีความสุขมีความสมหวังในความรักในครั้งนี้นะคะ ถือว่ามีกำลังใจที่ดีเยี่ยมเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ แม่หมอก็ดีใจด้วยแล้วก็ยินดีด้วยในความรักของคุณในหลายคนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ